ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสกายวอล์กของพระธาตุจอมทองนะครับผมจังหวัดพะเยานะครับ ผมอยู่ในเมืองนี้นะครับขอบรรยากาศตั้งหลังผมกันครับป้าโทบรรยากาศดีขนาดนักครับผม นี่ครับ อยู่บนวัดพระธาตุจอมทองนี่ครับผม อ่าอยู่ใกล้ๆกับวัดศรีคงคำนี่ครับไผที่มาแอวพะเยาเชิญมาแอวนะครับ บนนี้บรรยากาศอย่างดีเลยครับผมสกายวอล์คครับผม เดี๋ยวผมปาคือพอบรรยากาศครับ นี่เลยครับผมถ้าขึ้นมาบนนี่นะก็จะหันวิวตึงโมดนะครับ ของกวานพะเยานะครับผม นะครับ หันตึงฟังปุ่นนะครับอ่าแล้วก็ฟังเพ่นะครับ ผมนี่กวานพะเยานะครับ โอ้วันนี้ อากาศหนาวนะครับ ที่ที่หันตั้งหลังของผมนี่ก็คือระฆังหลวงนะครับระฆังใหญ่นะครับ ผม พอแล้วอยู่บนสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวผมจะป้าตีระฆังด้วยกันนะครับ ไปสอบหาก้อนนะ <laughs> นี่แล้วกันครับผม พอค้อน ตีละครั้งครับ อ่าลองพอแล้วครับว่าจะดังนะครับ โอ้ดังอยู่เฮ้ย โอ้ โอ้ ยังดังเลยครับผม เลยครับผมนี่เลยครับบรรยากาศบนสกายวอล์กนะครับผม ตั้งลุ่มก็จะหันเป็นฟางก้อนพะเยานะครับ โอ้ไผ่ว่างๆนะครับ ขึ้นมาเดินแอวนะครับผม นี่ครับที่วัดพระธาตุจอมทองนะครับ นี่ครับผมแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแอวนะครับ นี่เดินฟังปุ่นก็จะเป็นฟังเจดีย์นะครับผม ปลายเพ่ก็จะเป็น นี่ครับหอระฆังนะครับผมบนสกายวอล์กนี่เลยครับ ตังบน ตังบนนี่ถือว่างามแล้วนะครับผมแต่ตังหลุมมีตีเดินเข้าไปคือเขาเดินเล่นตัวครับ ไปลงไปแอลกันเลยครับผม พอละ อือหือ ค่อยๆระวังหน่อยนะครับ มันสูงเนอะ นี่ครับ เข้าไปเดินเล่นแอลกันได้เลยครับผมโอ้ บันไดก็มีหาบันไดให้จับด้วยนะครับ นี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะไปเดินแอลมาตั้งหลุมนี่ครับ นี่ครับผม โอ้ มีบันไดคือเดินเล่นด้วยครับ บรรยากาศโดยรอบนี่สุดยอดครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อ่าเป็นตีเดินเล่นนะครับ เป็นตี แอลนะครับผม อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับสกายวอล์คพระธาตุจอมทองครับผม บรรยากาศสุดยอดครับ โอ้ นี่คือบรรยากาศตั้งลุ่มนะครับที่เฮาเดินลงมาตะกี้นะครับผมพอลออย่างเหมาะอย่างงามครับอ่าสำหรับท่านใดที่จะมาแอ่วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเนอร์นะครับผมมาแอ่วพะเยาครับผมพะเยามาแล้วจะลู่อยู่แล้วจะรักครับว่าท่อมาแอ่วครับผม ยิ่งช่วงเป็นบรรยากาศหน้าหนาวนี่บรรยากาศสุดยอดครับผมพอลออือหือ แค่ในตัวเมืองนะครับ วันก็ยังบอกไขว้เลยครับผมต้องมานอนครับสัมผัสบรรยากาศเจ้าเจ้าที่กว้านพะเยาครับผม พออันนี้บรรยากาศสุดยอดครับ อันนี้แดดอ่อนๆมาแล้วครับผม แต่ขวายๆมาเริ่มมืดเริ่มตกครับแล้วครับ <laughs> หนาวขนาดครับผม